ไทยนิวครับไทยนิว
มาใหม่ครับมาใหม่
มาใหม่ มื้อนี้ให้เฮ็ดแต่งมะเขือเทศกันมื้อนี้ ตัดแหนง นี่นี่ นี่นี่นี่หัวหน้านี่นี่ ลูกมันเสียเสียนี่ นั่นละตัดทิ้งเลย มาแต่นครพนมครับ เพิ่งจะมาเมื่อวานเนี่ย มื้อนี้เริ่มงานแล้วเนี่ย เป็นไดคิดฮอดบ้านฮอดช่องก็
โอ้ขึ้นหอดแล้วเนาะขึ้นหอดหอดหอดลูกหอดเมียแล้วเนาะ
<laughs> เอาอดอดเอาอดเอา
เด้อความจนเลยเลย ความจนมันหนักกว่าเด้อความจน มันจะมากต้องมากนะ
เขามาแท็กนี่มาจักปีก่อน
สามปีครับสามปี
โอ้
สัญสัญญาไหมนายจ้างให้สามปี
ทนเอาทนเอาบ่โดนดอก กะว่าสิอยู่จักปีก่อนกันมาสามปีนี่
อยู่สักสามปีนะครับกำหนดตามกำหนดครับ
บ่บ่ต่ออีกบ่ หาเทื่อยามจ้างให้ต่ออีก
ไปเบิ่งไปก่อนครับเบิ่งไปก่อน พออยู่ก็อยู่ ไม่ก็กลับไปพักก่อนกลับพักก่อนแล้วมาสู่ไม่ตัว
เอาละซำนี้ละ